สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอมครับพี่
ชื่อทอมนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
จะเรียกมันมีชื่อรถไหม
มีครับ
ชื่ออะไรครับฉายารถ
บักเขียบ
บักเขียบทำไมต้องบักเขียบ
ยังไงอ่ะมันไปไหนอ่ะคือมันจะช้ากว่าเพื่อนเขาเพราะว่ารถมีน้ำหนักเยอะ
อืม อ๋อ
มีน้ำหนักเยอะเฉพาะตู้อย่างเดียวเนี่ยมันก็ยกกันสองคนละ
เฮ้ยหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ประมาณกี่โลเนี่ยตู้
เฉพาะดอกลำโพงอย่างเดียวก็30-40โล
โอ้โห อันนี้กี่วัตต์นะลำโพง
ลำโพงตัวนี้วัตต์ต่ำผมทำเองด้วย
อืม
วัตต์มันแค่600วัตต์ แล้ว power ทุกอย่างเรื่องไฟทั้งหมดผมทำเอง
ผมทำเองหมดเลย
ใช่
ตอนแรกเรามีรถธรรมดาขับเนาะแต่ว่าทำไมถึงแบบอยากทำเป็นลำโพง
ใช่ เพราะว่า ผมเห็นรถใหญ่มาเยอะละ รถเก๋งรถกระบะ หกล้ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาติดกันเยอะ
อ๋อเราก็เลยเอ้ยเราขับมอเตอร์ไซค์ก็
เราก็เลย
จัดเลย
จัดกลุ่ม เป็นเนี่ยสายบันเทิงโซนรังสิตเนี่ยเป็นกลุ่มกับเกี่ยวกับเครื่องเสียงมอไซค์
แล้วเวลาขับนี่เราเอาเท้าวางไหนนะ
วางนี่ครับพี่
อ๋อ อันนี้ทำขึ้นมาเองด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับอะคริลิกครับ
อ๋ออะคริลิกมันอยู่เหรอ
อันนี้ก็เวลาเทโค้งเนี่ยมันก็จะมีรอย
อ๋อ โอ้โห ลงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
นั่นนี่หมดไปเท่าไหร่นะทำชุดลำโพงเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อรถได้คันหนึ่งนะพี่
ฮะ ประมาณกี่บาทเนี่ย
ผมหมดไปเยอะมาก
หมดไปเยอะมากเลยเหรอ
ใช่
เราเวลาเราขับรถนี่
ถ้าพี่เห็นชุดเก่าผมก็คือว่าชุดนั้นจะเกือบแสนเลย
โอ้โหแพงกว่ารถอีกมั้งเนี่ย
ใช่
แล้วมันเสียบมันคือใช้แบตเสียบเลยใช่ป่ะเนี่ย โอ้โห ข้างในมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
capacitor ครับกับแบต
อืม
ลิเธียมประกอบเอง
แล้วเวลาเราขี่ไปไหนมาไหนเนี่ย เปิดเพลงฟังด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืม
แต่พูดถึงถามว่าผิดกฎหมายไหมแต่งรถแบบนี้ผิดครับ
เอาผิดเหรอพี่ก็เพิ่งรู้เนี่ย
ผิดครับเพราะว่ามันดัดแปลงสภาพรถแต่ ส่วนมากตำรวจเขาไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์เครื่องเสียงเนี่ยเขาส่วนมากจะปล่อยผ่านกันมากกว่า
เขาขอเพลงไหม
มีครับมีครับมีขอเพลง
<laughs> เขาไม่ค่อยสนใจเขาขอบอกขอสักเพลงนี่
ส่วนมากมีขอเพลง
มีด้วยเหรอ
ใช่ส่วนมากตำรวจจะเอ้ย ลองเปิดเพลงให้พี่ฟังหน่อย
เออ
ผมก็เลยเปิดแบบ บอกพอพอเลยเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้พี่
โอ้พี่อยากรู้สมมติว่ามันเปิดแบบเต็มที่นี่มันดังขนาดไหนอะแบบ
ก็
ไม่ต้องเปิดนะตอนเนี้ยเดี๋ยว
น่าจะดังกว่ารถยนต์บางคันนะ
โอ้ อย่างนี้เวลาไปออกทริปเนาะสมมตินั่งกินข้าวเฮฮาปาร์ตี้นี่เปิดชิวๆเลยป่ะ
ไปบ่อยๆพี่ออกทริปบ่อย
<laughs> เป็น
เปิดบ่อยด้วย
อันนี้เขาเรียกสายบันเทิงของแท้ <laughs> มีเพลงด้วยแล้วตอนขับไปออกทริปนี่ก็เปิดเพลงไปด้วยใช่ป่ะ
ไม่ ใช่ครับ
เป็นไงคือเพื่อนๆนี่
ก็ คือว่าส่วนมากเวลาเห็นที่เขาเต้นกันอ่ะมันจะมีรถกระบะรถอะไรไป
อืม
แต่มันน้อยไงที่จะเห็นกันง่าย
แต่เวลาขับมันจะเมื่อยไหมนะแบบต้องถ่างขา
ๆไม่ครับเหมือนขี่ฮาร์เลย์เลยพี่ก็คือว่ามันจะ
อืม
ผมทำเบาะมาด้วยล่ะ
มีอะคริลิกด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ครับพี่
ทำไมต้องยกเบาะอย่างเงี้ยมันให้มันสูงเหรอหรือว่า
ไหนครับ
อ๋ออ๋อเบาะเข้าใจละพี่คิดว่ามันตั้งอย่างงี้เอาเสียบลง
ไม่ครับก็คือว่าอย่างนี้ ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นอานเหมือนอานม้า
อืม
เวลาเราขี่เราจะคล้ายๆอารมณ์ฮาร์เลย์เลย
เข้าใจละ แล้วมีแนวโน้มจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็ตู้ท้าย12นิ้ว4ดอกครับ
อืม
ก็แหลมปากแต่อีก4ดอก อันนี้ก็อาจจะมีแสบหูกันมั่งหูดับกันมั่ง
ถ้า โห
เสียงเครื่องเสียงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่เงินเรา คุณภาพเสียงก็ขึ้นอยู่ที่เงินเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าจะ คุณซื้อของถูกมาคุณบอกคุณเอาไปเทียบกับของราคาหลักแสนหลักหมื่นเงี้ย
อืมเข้าใจละ แต่ตามันน่ารักดีอะแบบ นะดูจากกล้องโคตรน่ารักเลยอะ
ครับ เหมือนกบ จะมีอีกคันหนึ่ง เป็น wave 125ที่ดังกว่าผมแล้วดังกว่ารถยนต์
โอ้โห
อันนั้นคือเรียกว่าหนึ่งในไทยได้
โอ้
ที่ดังที่สุด คันนี้
คนไม่ได้ดังแต่รถดัง <laughs> โอเคขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้สวัสดีครับ
รถดังครับคนไม่ดัง ครับผม ครับสวัสดีครับ